เอาละครับผมก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Lara Croft Go กันอีกเช่นเคยเนาะ เราก็มาตามล่าหาสมบัติกันต่อดีกว่านะครับผม ไปครับนี่เลย โอ้ได้มาแล้ว กุญแจดอกสีน้ำเงินเนาะ โอเคครับ โอ๊ย ตกใจ <laughs> โอ้ลงไปใต้ดินเลยครับ โอเค โอ้ยมันพาเราลงไปไหนเนี่ย อ๋อ มาที่เดิมเนาะ นี่กุญแจสีเขียว วันนี้เราได้สีน้ำเงินมาอีกหนึ่งดอก โชว์ก็ให้ โอเค ประตูเปิดแล้ว ก็ขาดอีกดอกหนึ่งละสิ ไปครับผม ไปกันต่อ เหลืออีกดอกเดียว ต้องทำไม่ได้ เพื่อสมบัติของเรา โอ้โห ดูจากแผนที่แล้ววันนี้เราต้องเผชิญกับแมงมุม นั่นไง จริงด้วย โอ้โห สีแดงตัวเบิ่มเลย ถอยก่อน ถอยก่อน โอ้โห คานเร็วเหมือนกันนะเนี่ย คล้ายๆกับเจ้ากิ้งก่ายักษ์เลยเนาะ นี่ไงล่ะ ยิงซะเลย มีอะไรไหม ข้างล่างมีตัวหนึ่ง อึ๊บ โอ้โห มีทั้งงู มีทั้งแมงมุม นี่ไงล่ะ ได้หอกมาแล้ว เอาเคลี้ยงใส่งูก่อนเลยละกัน ใจเย็นนะ อึ๊บ อึ๊บ นี่ต้องล่อไป เฮ้ย เดี๋ยว โยกมาก่อน โอเค อึ๊บ อึ๊บ เดินหน้าถอยหลัง เข้าไป โอเค มันเข้าไปละ อึ๊บ โยก เรียบร้อย ทีนี้มันก็ไม่สามารถมาหาเราได้แล้ว ไป เฮ้ย เกือบตก เรียบร้อย เฮ้ย นี่เราย้อนกลับไปไม่ได้เลยเนี่ย มาแต่ละประตูนี่ ถล่มทลายพังหมดเลย เฮ้ย อึ๊บ โอเค มีเพื่อน อึ๊บ ไปคันโยกก่อน <laughs> โอเค เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ให้มันไปอยู่ โอเค ได้แล้ว เหยียบคัน โอเค มันไปแล้ว <laughs> ยังง่ายอยู่ ยังง่ายอยู่ ไปแล้ว <laughs> โอเค โอ้ เริ่มมีดนตรีแล้ว นี่ โอ้โห หน้าผา อึ๊บ อึ๊บ โยกก่อน โยกก่อน โอเค ลง โยกคันโยกดูสิ อึ๊บ ต้องเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังก่อนให้มันไปอยู่ตรงนู้นเนาะ โอเคยังไงเอ้ย ผิดจังหวะเอาใหม่เอาใหม่ โยกก่อนโยก <laughs> เอาลง เฮ้ย โอเคทางนี้ก็ได้เหมือนกัน เหยียบ คันโยกโอเคไปข้างบนแล้ว โอเคโอ้โห หวาดเสียวทางลง โอ้ยมีหินแตกด้วย โอ้ยมีใบเลื่อย เริ่มยากเริ่มยาก เอาโยกก่อนดูสิโอเค ใบเลื่อยมาอยู่ข้างบนละ เฮ้ย กลับมาที่เดิมไม่ได้เนี่ย ใบเลื่อยเฉาะเขาให้ โอเคเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนกัน safe safe ครับ safe safe โอเคดันยังโยกอึ๊บ โอเคผ่าน โอเคลุยกันต่อ เฮ้ยงู เฮ้ยพี่สวิต โอเคเหยียบสวิตมันลงมา อึ๊บ ต้องหาอะไรกดทับด้วยนะ นี่ไงล่ะยิงซะเลย โอเคยังง่ายอยู่ หอกก็เคลี้ยงอย่างแม่นน่ะ เรียบร้อย สวิตโอเค ยังง่ายอยู่ยังง่ายอยู่ไป งูสามตัว ไปทางซ้ายเนาะ <laughs> โอเคเหยียบแล้ว นี่ไงล่ะเอ้ย ยิงเลย ยังไงดี ซ้ายหรือขวาเอาหอกก่อนเลย <laughs> เดี๋ยวนะขอคิดนิดนึง มีงูสามตัวกับหอกหนึ่งอันเราต้องไปเอาหอกด้านนู้นก่อนเนาะ อึ๊บใช้อันนี้เพราะมันหันหน้ามาหาเรา โอเคอันนี้ ไอตัวมีตัวหนึ่งทับสวิตช์อยู่ ตัวทับสวิตช์เรายิงได้ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาตัวข้างหลัง โอเค ยิงซะ เฮ้ย มีอีกตัวหนึ่งข้างล่างหันหน้ามาหาเรา ไม่ปลอดภัยทางนี้ดีกว่า โอเค ขอชำระแค้นก่อน <laughs> โอเค มาที่โล่งแล้ว เฮ้ย มีหอก เฮ้ยแมงมุม เอา มันเดินได้ เดี๋ยวมี รอยแยกอยู่ข้างหน้า โอเค กลับมาไม่ได้เลยเนี่ย ตัวนึง ไป ยังไงต่อ โอเค ไป โอเค ยังไงต่อถึงแล้วเนี่ย โอ้โห ไม่ต้องใช้หอก <laughs> เรียบร้อย ไปเรื่อยเรื่อย ได้เพชร โอเค ต้อง ใช้วิธี คิดนิดนึง มาทางนี้เนาะ มีสวิตช์แมงมุมอยู่ตรงโน้นตัวหนึ่ง สวิตช์สีเหลือง โอเค อ๋อ เรา พอเราหลบออกมา มันก็กลับคืนที่เดิมเนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาเจ้าแมงมุมมา ถ้ามันแมงมุมมา มันจะโดนไปเรื่อย ไม่ได้ ไม่ได้ ให้เราโยกมา เดี๋ยวสิ เอาแมงมุมตาย ยังไงต่อแล้วเนี่ย โอ้ ไม่มีตัวกดซับสวิตช์ครับ เห็นไหม ต้องเอาแมงมุมมาเหยียบทับเนาะ ไม่ให้มันตาย เพราะฉะนั้นเราต้องตายเอง <laughs> โอเค รู้แล้ว รู้แล้ว ต้อง มีการตายเกิดขึ้น เราถึงจะได้รู้วิธีเนาะ โอเค ทีนี้เราก็ต้องเอาไปเรื่อยไปไว้ อยู่ทางข้างหลังนู้นเนาะ เอาไปเรื่อยหลบไปก่อน โอเค กระโดดถอยหลังไปนี่ตายเลยนะเนี่ย โยก เดี๋ยวกดผิด <laughs> อ้อมไป อ้อมไป เอาใหม่ อันนี้มันมาบน ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอเค โยก ฮึบ โอเค มันหลบไปอยู่นู้นละ ทีนี้ โยก โอเค อึ๊บ โอเค ทัน โอ้โห ฉิวเฉียด เรียบร้อย ยังไม่หมด ยังไม่หมด โอ้โห หมูเพียบเลย ยังไง อึ๊บ ต้องเอาใบเลื่อยไปจัดการงูทั้งหลาย เอ้า ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอเคแบบตายไปหนึ่ง ตายไปสอง โอเค เอ้า เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ เรียบร้อยไปหนึ่ง เอา ตายไปสองโอเค เดี๋ยว ต้องเอาใบเลื่อยไปเก็บไว้ที่เดิมเนาะ เพราะว่าต้องใช้แมงมุมมากดสวิตช์ทั้งสองตัวอีกโอ้โห เริ่มใช้ความคิดครับผม โอเค โอเค ใบเลื่อยกลับไปแล้ว โอเคทีนี้ก็ ยังไงต่อจัดการงูเกะกานักยิงให้ตายยิงให้ตาย คันโยกสีส้มกับสีเหลือง โอ้โหต้องให้จังหวะงูแมงมุมทั้งสองตัวไปกดทับสวิตช์อีกเนาะ โอเคดึง โอเคตอนนี้มันก็วิ่งสลับ โอเค โอเค เรียบร้อยครับผมผ่านด่าน ทีนี้เราก็เดินซ้ายเดินขวาให้มันเป็นกดทับสวิตช์นะ โอเคครับผมเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม เอาไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อไปเนอะว่าเราจะผ่านไปได้สักกี่ด่านนะครับผม ว่าเราจะเจอตัวอะไรอีกเนาะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับผมไว้เจอกันใหม่บ๊ายบาย